ถ้าเปรียบคนไทยเป็นงานศิลปะ มันคือการสร้างประติมากรรมที่มีคุณค่าต่อประเทศในอนาคตเลยครับ จะทำอย่างไรครับให้ได้งานประติมากรรมชิ้นเอก
ห้องเรียนวันนี้ได้เป็นการเรียนรู้ Active Learning หรือแบบเชิงรุกไปแล้ว ได้ลงมือ ได้ค้นหา ค้นพบ เกิดการแก้ไข สร้างสรรค์ เกิดทีมเวิร์กในการทำงาน เด็กส่วนใหญ่เนี่ยเขามีทักษะทางดิจิตอลพอสมควรครับ บางฟังก์ชันเราไม่ต้องสอนเขาก็สามารถทำได้เลย สำคัญคือต้องโค้ชให้เขาไปที่ channel ที่เหมาะสม สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขาด้วย Digital Literacy วัคซีนคุณธรรม แบบอย่างมาก่อนคำสอนครับ ถ้าเราโฟกัสที่การพยายามให้เกิดการเรียนรู้กับเด็กๆนะครับ ในวิกฤตจะมีโอกาสโรคระบาดได้ผลักให้เราเนี่ยจะต้องจัดการสอนด้วยดิจิตอล
ความหวังคือสารเร่งที่ทำให้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันเพื่อไปสู่อนาคต
ให้สภาพแวดล้อมสร้างโอกาสของการเรียนรู้ครับ ทั้งในโรงเรียนนอกโรงเรียน เพียงแค่คุณครูออกแบบกิจกรรมที่สอดรับ มีการตั้งโจทย์ตั้งธงเอาไว้กว้างๆ อำนวยให้เด็กๆเก็บประสบการณ์รายทาง จนพบความสำเร็จที่ปลายทางอย่างภาคภูมิใจครับ โมเดลตัวนี้จะสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษานะครับ ที่เกิดผลทั้งกับผู้เรียนผู้บริหารและก็คุณครู โดยใช้คำว่า different นะเป็นตัวสะท้อนการปฏิบัติ และก็ผลลัพธ์ของการจัดการเรียนรู้ครับ Digital Literacy นะครับ ทักษะการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ สื่อออนไลน์ Inspiration นะครับ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนได้ค้นพบพลังบางอย่าง ที่จะขับเคลื่อนความคิดความสร้างสรรค์ให้สำเร็จ Future โลกอนาคตกับการเรียนรู้และลงมือเพื่อให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ สิบเอ็ด Friend นะครับ เพื่อนในที่นี้จะสื่อถึงปฏิสัมพันธ์ในสังคม ทั้งที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ทางออนไลน์ เกิด Connection มีการแชร์ไอเดียร่วมกัน Educate นะครับ ทุกภาคส่วนจะมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทั้งผู้บริหาร คุณครู ผู้ปกครอง และก็นักเรียนนะครับ มีการพัฒนาการเรียนการสอน มุ่งผู้เรียนเป็นสำคัญ Moral นะครับ ตัวนี้ทิ้งไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้จะไปในรูปแบบไหนนะความดีงามต้องเกิดทั้งครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง Excellence นะครับ ก็คือผู้เรียนมุ่งสู่ความเป็นเลิศได้ตามความถนัด แล้วก็ความสนใจที่แตกต่างกันนะทุกคนสามารถที่จะเป็นเลิศได้ ตรงนี้จะทำให้ทุกคนอยู่ในสังคมอย่างสง่างาม Innovation นะครับ เกิดวิธีการได้มาของลายผ้ามัดย้อมใหม่ๆ เกิดสูตรขนมวุ้น รวมไปถึงการต่อยอดเป็น Packaging การสร้างธุรกิจเกิดรายได้สร้างอาชีพครับ Global Thai เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เรามีทรัพยากรวัตถุดิบ มี culture มากมาย เป็นการเรียนรู้จากความแตกต่างภายใต้อัตลักษณ์ไทยครับ
เราออกแบบการเรียนรู้โดยใช้ครอบครัวเป็นฐาน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในแบบ สี่จุดศูนย์ ครับ เช่น ที่บ้านมีการทำมัดย้อมเป็นเรื่องใกล้ตัว เขาได้สัมผัสตั้งแต่เกิด ดึงจุดนี้เป็นการเรียนรู้ที่พร้อมด้วยวิทยากร ปราชญ์ภูมิปัญญา ครูเข้าไปโค้ชร่วม และวันหนึ่งพื้นฐานการคิดของเขาจากวันนี้ เขาอาจได้มัดย้อมลายใหม่ เทคนิคใหม่ๆ ที่เขาค้นพบจากโครงงานเล็กๆ ที่แสนอบอุ่นครับ
ในช่วงที่ทำโครงงานนะครับ นักเรียนก็จะมีการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในการสื่อสาร ช่วยในการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีการติดต่อสื่อสารกับคุณครูเพื่อรับคำแนะนำ คุณครูเองก็มีการติดตามความก้าวหน้า และก็ให้การช่วยเหลือการดำเนินโครงงานจนสำเร็จ ในส่วนของนักเรียนเองก็มีการนำเสนอ และก็เผยแพร่ผลงานลงบนสื่อออนไลน์ครับ
เขาอยากทำขนมวุ้น เด็ก ๆ สืบค้นเพิ่มวิธีการทำ ผนวกกับวิธีการประจำบ้านหรือภูมิปัญญาจากผู้ปกครอง ก็จะออกมาเป็นโครงงานวุ้นสมุนไพรจากสีธรรมชาติ
ใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในการสื่อสาร นำเสนอข้อมูลผ่านทางออนไลน์ เปิดโอกาสให้เพื่อนและผู้อื่นได้รับชม แสดงความคิดเห็นติชม นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์
เป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความสุขที่แตกต่าง
สี่จุดศูนย์ คือขายความคิดสร้างสรรค์ ท้ายที่สุดเขาจะเห็นคุณค่าและภูมิใจ